อย่าดื้ออย่าดื้อ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาดูแพะ อันนี้แพะของช่างวานะคะ ตอนนี้จะอยู่นาช่างวา แพะ เฮ้เฮ้
มันเจ็บแฮง
ตัวเมียนะคะสองตัว ตัวเมียสองตัวนี่นะ นาเวเวนี่คือแพะ
มันคือแม่มันได้อีอันนั้น
โง่น้อย
อีอันอีกิ่งทองนะตัวนั้น
พอสิหลงตัวเลือกกิ่งทองตัวเลือกใบหยกเพิ่น
เอากับเบิ่งเบิ่งหน้ามันแล้ว
เพิ่นเลย หน้ามันแหวคือเดียวนะแม่เออ
เวแต่ตัวนึงน่ะ
แหวใหญ่แหวน้อย
ตัวนึงน่ะมันละเวจนสุดขาวสุดตัวนึงน่ะเวขาวเป็นรูปหัวเจอัคือแม่มัน
โอ้ ต วนี้น่ะชื่อว่าอะไรตัวนี้ทาง
ใบยก
อ๋อ
ขนมันก็มีคือเดี่ยว
อ๋ออันนี้เด้อันนี้เด้กิ่งทองบ่นี่
อันนี้กิ่งทองตัวนี้นี่
อ๋อ
ถ้ากระเบื้องนี่นี่นี่หน้ามันนี่
อันนี้ <laughs> มันมีจะหนีแต่เดียวนะ
นี่หน้ามันนี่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 
อ๋อ
มันไม่
อันนี้อ๋อ
ได้เวขาวคือตัวนี้นี่ตัวนี้มันเวขาวนี่
โอเค อันนี้ใบยก
เออ
อันนี้กิ่งทอง
เออ
โอเคจ้า
ถ้าว่าเบื้องหลังเบื้องหลังนี่สังเกตเลย ใบยกน่ะหลังมันนะ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย มันน่ะดื้อ <laughs> ดูดมือแล้วนี่ เยอะนมแล้ว เยอะนมแล้วนี่
เดี๋ยวนี้เกเดี๋ยว
<laughs> เอา อันนี้คือให้อาหารแล้วนะคะ แต่อาหารเย็นนี่สงสัยจะยังเลยนี่
อย่าเฮอแล้ว
เออแล้วบ่ <coughs> เลี้ยงยากอยู่นะพล
5 โมงหึ
เลี้ยงยากอยู่พวกนี้อ่
ก็มีได้
อนเจ้าของแล้วบัดนี้
ก็มีได้มันจะเฮาไป
<laughs> เยอะเปิดบ่
ก็หาแหกเออ
<laughs> เยอะเปิดเปิดแน่เปิดแน่เนาะ เปิด แม่จะอยู่ข้างในคอกนะคะนี่เปิดให้แล้วนี่ อันน่ะ <laughs> เรียนจะหนุ่มป๊าดติเพิ่น วิ่งใส่นมนะนี่แม่มันซื้อวันไหนเลย
แม่คำแก้ว
คำแก้ว ป๊าดเพิ่นน่ะ บ้า
สไลด์พร้อม
<laughs> มันก็ขี่ก้อนโคโลเคเลตกลงเตอร์พุ่นละเนาะพวก
เออกะตัวค้างกะค้าง
เอากวาดลงเนาะ
คาแมนเว้าแก้วอย่าออกมา
เอามาได้
อันคาแมนเว้าอันมันขี้เปะเป็นก้อนแบบว่ามันมีเป็นคอโลคาเลแปลว่ามันเป็นพยาธิ ขี้อันเว้าง่ายๆคือขี้แค้นเฮานะ
เออเออ
มันเป็นพยาธิฮะเด็กน้อยช่วงนี้น่ะยังไม่พอทายพะอันยังไม่ได้เฮอยาพยาธิได้3 ปี3
เลี้ยง
เดือนพุยังได้เอาเฮอมากิน
เลี้ยงเผือก็เป็นตะเบิ่งอันนั้นเนาะ <laughs> แนวเฮา
เอาไป
เพิ่นไม่เคยเห็นไม่เคยเลี้ยงเนาะ
อย่าออกมานี่นั่นๆๆๆมันเลยมากินหัวอาหารลูกมัน
แล้วมันกินแน่
มันกินแล้ว
ฟังเท่คือรู้เรื่องนี่
เอาไป
<laughs> เอาไปเร็วแล้วยังกิน
มีรู้เรื่องเลยเลยประตูนี่นะคำแม่นว่าวันนาละปิด
ขนมันงามแต่เนาะ
ปิด
ขนมันน่ะนุ่มๆนะคะพี่น้อง
ปิด
พี่น้องขาขนมันนุ่มๆเด้
ปิดแล้วเอาไปนะ มันปิดมันมีเฮอลุมันเอามาได้
เออเฮาล่ะ
มึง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 
อัน เขาละคิดว่าขนมันแข็งอะนะแต่มันไม่ได้แข็งเด้ขนมันนุ่มคือขนหมานี่แหม่
มันไม่ได้แข็ง มาเยอะเข้ามาเยอะ
ขนมันนุ่มเหมือนขนหมานี่ค่ะทุกคน
ออกมาแล้วยังเข้าไปอีกเยอะ
ขนแพะนะนุ่มๆนะนุ่มนุ่มเหมือนขนหมานี่
เบิ่งแข็งน่ะ
อ่ะเอามาแล้ว
ไม่ได้อาบน้ำให้มันเคยอาบน้ำแห้งหลักอันนั้นขาวก็นี้
เอามาเอามา อันนี้คือดินสกปรกแล้วยังไม่ทันอาบน้ำ
มันยังไม่ได้อาบน้ำให้มันก็ตะเกิดเยอะอาบน้ำให้มันอยู่ค่ะไม่ได้แชมพูยังไม่ได้ซื้อแชมพูมา
บ่ ยังไม่ได้แชมพูแพะ
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ถามชมอยู่ว่าใช้แชมพูไปเลยอาบน้ำให้แพะนะ หรือแชมพูเด็กคืออันนั้นเฮานี่บ่เพราะว่า อัน
ยันหุ่นมันล่น
มันนี่
ยันเป็นขี้หืนเด้
มันไข้ก็ยังใช้อัน มันไข้หรือมันเผลอก็ยังใช้ยาเด็กน้อยได้
อ๋อซาลาเลือกเปิดเล็กน้อย
สิอัน อันนาอันหยอดเสือปะมันนะ
อ๋อ ไปเปิดทำแม่มันละพวกก็เราก็แลก <laughs> เคาะผลใหญ่เลยที่ทางยาง มีลูกสองตัวคอกนี้มีสองตัว
อันนั้นดินดินดิน
ดินผู้เด้
ดินเสียงดังอะดิน
<laughs> เฮ้
กินอันหัวอาหาร
เฮ้ยำใส่
เพิ่นนั้นมีกินหัวอาหารกินอันอาหารอันนั้นแม่เพิ่นอันนี้นะกินหัวอาหารอันนี้นะกินหัวอาหารเม็ดนะ
อ๋อ เอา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 
ดินดินน่ะเลนไหน นี่กินหัวอาหารเม็ดได้ไหม
คือหัวอาหารหมูนี่นะ
เออ
อันนี้กินวันนี้ กินวันนี้
มันมีกินอีนั่นนะ
อันนี้
อีอันนั้นนะกิน
มันครบมือจะปะ
มีครบ
ไม่ครบไม่ครบมือ
มันจะกินอะมันมีเอสถ้ามันห่วงลูกมันอะมันจะเอสอยู่
ยังมาครบมือนะไหม
นี่ถ้ามัน
หมดแล้ว
จะกินนะมันมีเอส
มันเยอะเลยนะฝน
ก็อย่ามันดอกแต่ว่ามันให้กิน
ไม่ให้กินแบบว่า
ตอนแรกนะมันมีให้กินเฮากินแต่ตัวของ
ผิดเวลา แล้วยังกินเธอ เธอแล้วยังกินเธอยังมันทอดเวลามันกิน เธอละกิน
มันกินจนอันนั้นแล้วก็มันจะกินอีกมันกินไม่อิ่มแต่เธอแล้วมันกินไม่ใช่
เธอยังเฝ้าเธอยังเฝ้าเยอะมันยังไม่ทอดเวลาเธอกินเธอต้องกินเป็นเวลามันจังโอนผล
ถ้าว่ากินอันตลอดเวลาพันมันละเยอะมันละเยอะกินตลอดเวลา
มาลีแข้งลีขาแล้วพี่น้อง <laughs> เนาะเพิ่งได้เคยยามมากินแล้วก็กินตลอดล่ะ
นี่ อันนี้เฮาเอาเฮอส่งเวลาก็ตอนเช้าก็3 โมง
บางในหูจักเธอได้
เกือบ3 โมง
นี่มันเคยกินน้ำเฮาแล้วมันมาขอน้ำเฮาเลยนี่
เออ
แย่งขอเลยนี่
<laughs>
มันขอได้นี่แม่นบ่เยอะแล้วนี่
หำแก้ว
เห็นหูจักว่าเฮาเอาเฮอแล้วเพิ่นก็ดีแน่เบิ่งเฮาล่ะ
หน้าที่แรกมันไม่ได้เฮอนาจักได้
<laughs> หูจักความแท้
นะนากินมะม่วง นะ <laughs> นากินมะม่วงนาฟันเอ็ดตะกีบอีกีบอีกีบนาก็เอ็ดโอ้โหโอ้โหปะปะแล้วนาก็เออมันกิน
<laughs> นี่คือวิธี
แต่ว่าโหจนว่า
นี่คือกลเม็ด
แต่ว่าโหจนว่า
มันก็พอดินน้ำอยู่ดอกนี่มาพักเมยแล้วก็มาดินน้ำแพะ
อัน ตอน
อย่าดื้อเด้อ แพะจะแหกกรงแล้วโอ๊ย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  ขนมันนุ่มๆเด้ มันนุ่มเหมือนขนหมานี่ เอาลุกลุก
สาวยกเบื้องหลังมันนี่ยกใบยกนะ
หลังอ่าน
มันเมมันเลยเป็นคนหยุ่ยๆ
เอามาเล่เอา
คน พอมัน
อย่าเลีย
ละมันคนหยุ่ยในนี้ละคนหยึงว่าง่ายๆคนคือโง่อันเพิ่นว่า โง่ พันเพิ่นว่า
มานอนนำเดี่ยวแล้ววันนี้
เออ
เฟอร์เดียวนะคะสองพี่น้อง แฝ
คือโง่เขาเลยคนหยึงคือโง่เขาเลยพอมัน
ดผู้หญิง แฝดผู้หญิงนะคะนี่
คำอันพอมันเพิ่นว่าออสเตรเลีย
ซื้อมากระแลงมาเชื่อมันไหม ซื้อมากระแลงแขนคอตั้งเล่งตั้งเล่งตั้งเล่งมา
ดีนมาแกล้งเจ้าของแล้ว
มันจังเคย
น่ะเสียงดังอะยังแรง
มันจังชิน มันจังเคยชินนะ
เสียงดังก็ยังแรง
มีห้องคือห้องอนุนห้องอนุนห้องเถอะเด้อ
มันอันนี้มันฮ้องก็ฮ้องพอนะถ้ามันได้ยินเสียงหมู่มันฮ้องอยู่ได้
เนาะ เออ
เมื่อเช้านี้อันนู้นมันเอคลิปเนาะ เอคลิปแหละ นาละเปิดฟัง <laughs> ขี้คอเลยนะ นาละเปิดฟังแล้ว มันดังเด้สักคำคืนมานั่งดินน้ำเขานะคำแก้วฮ้องจนว่า
<laughs> เพิ่นได้ยินเสียงหมูเพิ่นก็ฮ้องอะเนาะ ฮ้องเสียเดียวล่ะ
อันส้มกระถามอยู่ว่าโอไปไก่อยู่บ่จากอันไก่จากเดียวอยู่บ่กับมันแพะนุชน่ะนะ ก็ไก่อยู่ได้กิโลนึงพุ่นแล้วว่ะ
ยังไม่ได้ไปเบิ่งอยู่แพะอนุนนะ
แน่มันก็ขึ้นฮอดเดียวแล้วเพิ่นเว้า
ก็ละ ลายแต่ละตัวมันก็ไม่คือเดียวนะลายเท่าอยู่หูมันได้ลายอยู่กับตัวลาย
อันในนามันน่ะบ่
มีชุมนี่
นามันน่ะบ่
ได้อยู่กับตัวลายอยู่กับตัวมันแน่ลายอยู่แข็งแน่นะ
เออ มันมีได้หลายได
ส่วนมากนะบ่
อันแพะพันธุ์อันนี้นะ แพะอันนี้นะมันละกระตุกขาวนอกจากว่าแดงกับมันก็ละแดงเบิดลูเอียนคำแก้วน่ะสุดก่อนน่ะสุดแรกเลยเป็นเอยเขาซุมนี้น่ะ มันละสีน้ำตาลในสีน้ำตาลลวดเลย ตัวนึงน่ะ
ฟังแท้ มันจะได้หมู่มาเว้าเสียงนั้นเสียงนี้แล้วฟังแท้แม่มันก็
มัน ถ้ามันได้ เธอก่อนนั่งกะตัวผู้ก็ตัวแม่
ฟังเสียงเขาคุยเดียว
บัดมันได้ตัวนี้พอได้ตัวแม่ก็ตัวแม่มันชื่อนั่นแหละ ขี้ดื้อ
นี่ นี่โดนชิงช้า
นาว่ามันเอ็ดเฮแม่เท่าลี่ใด นั่นตีนมันนั่น ปิดเด็ดสิลูก เอาโขโห โอ้เขาแม่นว่าไหวให้โขโห มันละโขโหละ
เมามันก็ลินะ
มันละโขโหเบิ้นน่ะนะ
กิ่งทองอะตัวดื้อๆนี่กิ่งทองนะคะ
น่าขี้ดื้อ
ตัวขี้ดื้อๆนี่นะ
เออยิงทอง
ไปวางกับดักให้เพื่อนแล้ว ไปวางกับดักให้เขาแล้วนี่ ไปโจน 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 ไปโจนเกลือให้ต่ำหูเขาแล้วนี่ <laughs> มันความดื้อนะ
เล่เฮ้เล่ไม่ได้เล่ได้
<laughs>
เล่ได้ดำน้อย
มันไปดิ้นเลยติ
ตีนซอดห้าวลองเธอก็หาอันเล่กัดกินปุ่มมันนั่นน่ะนั่นน่ะซื้อนั่นละ
<laughs>
ดื้อเด้อ
กิ่งทอง กิ่งทอง
เมยแล้วคนนี้นั่นยังนอนนะ
เนี่ย ขี้ดื้อ
เมยดิ้นแล้ว หมักแล้วนอนนั่นประตูนี่
อืม เมื่อไรก็ไปญาติได้กินนม
เสียงอันเสียงเด็ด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 ไปแล้วก็เสียงตึกตักตึกตักตักนะแม่นกลุ่มนกกินนม
อ่า
คืนมา
<laughs>
มัน นมมีออก
อืม
โหต่ำ
<laughs> นมมันคือใหญ่อยู่มันคือมีอ่ะ
ง่ายอยู่ฮะมันมีออกไม่ทันนะ
อืม
มันก็ต้องได้อัน
กระตุกเนาะก็ได้โนดก็โนดนมซะกันเนาะก็ได้กระตุ้นนะ
ต่ำซะก่อนกระตุ้ น คือเฮาแล้วเฮาก็ยังอันบีบ
อืม มีเพิ่นนมมันหาว
มัน ดูดที่แรกมันดูดข้างขวานะได้นมนะ
อืม
ข้างขวาแม่มัน
อุ้ย <laughs>
แล้วอันตัวทางนี้นะมันยังไม่ได้ดูดจนท้อฉีดยาบำรุงเฮอ จนท้อฉีดยาบำรุงเฮอแม่มัน
ยายางสองตีนวะ
ยังได้อัน
ไปขึ้นไปโจรนี่ไป ขึ้นไปโจรนี่ไปมันน่ะโจรสิงสาอีไป <laughs> ไปขี้ดื้อ
ยังได้อันจับปะมันนะคาบเฮอมันได้น้ำลายมันแล้วมันยังได้ดูดนะจ๊ะ
ไปโจรนี่ไปเร็วๆขี้ดื้อเร็วๆโจรวึบ <laughs> ตามหัวโอ้
ดู
ตามหัวเจ้าเอ้าตามแม่
นาหิวขึ้นไม่ตะเก้านะพอดีเขี่ยหลังมันนะแม่มันเลมันเป๊ะเลยหลังจุดแดง
อืม อืม มาโจรไหมโจรไหมโจรสิงสาไหมเร็วๆไปโจรสิงสาพุ่น
เฮินนะ
<laughs> มากินมือเลย
กี่หัว
ไปโจรสิงสาไปไหม ไปโจรสิงสาเร็ว
มันละตุอันนั้นแล้วมันละปุสิหูนะ
ยิงทอง ยิงทอง
นี่เผลอยี่ออกมาบ่
ไปโจรสิงสาพุ่นเร็ว โจรสิงสาเบิ่งหน่อยเร็ว
นั่นนะจนชิงช้านั่น
โจรสิงสาก่อน
ไปจนชิงช้านะ ไป
เร็ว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 
เฮวอันโคบนะเฮวทางในนะครบเจ็บเด้
ไปโจรสิงสาก่อน
<laughs> ขี้ดื้อ ขี้ดื้อนี่ ท่านเอามาบ่ ฉันจะไปเอาหญ้ามาควายอีก เอามา เอามาได้ไหม เอามา มาดินพี่ เอามาเยอะ
เอาไม่เอา ใจหนึ่งก็อยากออกใจหนึ่งก็ไม่อยากออก ฉันจะออกไปดีไหมนะฉันจะออกไปดีไหมนะ
มันจะเอาน้องมันนะละ มันต้องเอิ้นเอาน้องมันละมาเอามานะ บอกผู้เดียวมันมีออกได้มันไม่ได้มูดิน
<laughs> จะออกไปดีไหมนะเอา
นี่
นั่น เสียงเพื่อนอ่ะ
อันสาวคุณเจนั่นสาวก่อนนั่น
หัดไว้ก่อนหัดไว้ก่อน <laughs> แล้วลักเปิดทำไมมันมาแล้ว <laughs> ถ้ามันเลือนนะหรือว่าลักเปิดทำไมมันนะ
แม่มันน่ะปิดประตูเป็น
ออกมาแล้วก็ดื้อหน่อย
อันพะว่าส้มเมาถ้าแม่นว่าเอาลงไป เอาไปลงไปเล่นแบบว่ามันแดดนี่ละเอาลงไปคำเขาเอ็ดคอออมเนาะเขาเอ็ดอันนั้นออมเนี่ย เอาลงไปเล่นบัดขึ้นมานะมันละเล่นเขาเคาะผู้เจ้าแล้วมันก็ปิดไว้ผู้เจ้าเลยล่ะ
เออ
อีคำเกลียวนะ
<laughs>
ส้มเมา การ ยก
ค่ะสำหรับไลฟ์นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะฝากความน่ารักของกิ่งทองใบหยกแล้วก็คำแก้วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คำแก้ว คำแก้ว <laughs> เข้าไปแล้วบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย กิ่งทองใบหยกบ๊ายบาย
เออ
<laughs> แล้วค่อยมาถ่ายให้ดูใหม่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เพิ่นเว้าตัวเลื่อนนั่นน่ะมาไปเบิ่งเพิ่นน่ะ
ใบหยก
<laughs>
<laughs>